จันทิมาทาวเวอร์ชาแนลนะคะตาตอนนี้ลุงพลก็ จุดเทียนชัยนะคะ เบิกฤกษ์เบิกยามนะคะ
มาเป็นครู ต่อไปผู้ใดอยากได้ครูมาขอพรหลดเด้อ ผู้ใดเป็นห่างเป็นใหม่มาขอหลด
ลุงพลและป้าแตนนะคะ
ขอพรพระองค์นี่ มันเป็นความอัศจรรย์นะครับปกตินี้วันนี้ลุงพลจะต้องไป แสดงคอนเสิร์ตที่ นครพนม มีกรรมกับพระวสันละวา นะจังไดกับเขาวัดซะก่อน ก็เลย ยกเลิกงานที่นครพนมมาที่เสรภูมินี่คือความอัศจรรย์ของวัดเรานะคะพระองค์นี้ มัดใจลุงพลได้ <laughs> คราวนี้เป็นเทียนนวะหรคุณนะคะนะ ขอเรียนเชิญคุณงามความดีของคุณพ่อไพศาลประเสริฐสัง จุดเทียนนวะหรคุณเล่มที่หนึ่ง และคุณงามความดีของคุณครูทองใบ สิทธิศาสตร์ เทียนนวหรคุณเล่มที่สอง และก็ขอ เรียนเชิญคุณงามความดีของคุณแม่ทุมมี ศรีแสนต่อ ยืนเลยค่ะเพื่อความรวดเร็วนะคะเพราะว่าคางกระไตอาจารย์สั่นวักวัก เล่มที่ สี่ คุณงามความดีของคุณแม่สันเพชรแสงสม เล่มที่ห้าคุณงามความดีของคุณแม่สุดาศรีสุระ และเล่มที่หกคุณงามความดีของคุณพ่อเสกสรรแก้วเมือง เล่มที่เจ็ดคุณงามความดีของคุณพ่อปัญญารักกิติ เล่มที่แปดคุณงามความดีของคุณแม่ ภัทราวดีจันทร์ภักดี และเล่มที่เก้าคุณงามความดีของคุณแม่บุภา ดวงพายัพ และจุดธูปบูเอ่อจุดเทียนบูชา พระรัตนตรัยหรือพระแก้วจักรพรรดินะขออาราธนา นะประธานฝ่ายสงฆ์